สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เมื่อกี้เราอัดคลิปนะสวดมนต์แต่ว่ามันตัดต่อยังไม่ได้นะพี่ก็เลยก็เพราะว่ามันจะเสียเวลาตัวเองเนาะ <laughs> เราก็เลยจะมาทำคลิปใหม่เลยนะ วันนี้ไปเรียนรู้ในเรื่องนี้มาค่ะนะ10วิธีนะคะ ที่ทำให้คนนะคะ ชอบเรานะคะ พี่ไปเรียนรู้มาเลยนะคะ อาจจะอ่านให้ทุกคนฟัง เพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำยังไงนะ มันถึงจะ ทำสมมติว่าคุณมีแฟนอะไรเงี้ย หรือว่าวันนี้เราสามารถเอา วิธีเนี้ยพี่ว่ามันไปปรับใช้กับได้ทุกเรื่องเนาะพี่ถึงได้ไปเรียนรู้นะคะ ในช่อง YouTube มานะคะ คือเราชอบเอกลักษณ์ของน้องเขามากๆเลยอะนะ ปกติเราก็จะไปเรียนรู้กับแม่ครูใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เราขอไปเรียนในเรื่องนี้ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราติดเรื่องนี้นะเว้ยแต่เราจะมาแบ่งปันวิธีการโปรแกรมจิต ตัวเองเพื่อสะท้อนกระจกไปยังผู้อื่นค่ะเพื่อนๆมันทำวิธีเนี้ย มันทำได้ดีมากๆเลยนะ เพื่อให้เราอะเหมือนได้บุญเราให้คนอื่นก็ให้ตัวเองเงี้ยค่ะทุกคนแต่ไม่สวดมนต์นะจริงๆก็จะทำคลิปนะคะก็เลยว่าเฮ้ยสวดคนเดียวไปก่อนแล้วกัน สวดคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านไง ก็จะทำคลิปแบ่งปันนั่นแหละแต่ทีนี้ เราก็เลยไปเรียนนี้ค่ะข้อที่1นะคะ การที่เราจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรักหรือ คนที่เราไม่รู้จักเนี่ยค่ะ1ค่ะคือการยิ้ม ยิ้มเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่เราไม่รู้จักค่ะ การที่เรายิ้มเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราเป็นคนอัธยาศัยดีนะ เราสตรองนะอะไรเงี้ยนะ ต่อมาสิ่งหนึ่งเลยค่ะสบตา สบตาเขาค่ะสบตา น้องเขาบอกว่าการที่ เขาไปเรียนมาเนาะสมมุติว่าการที่จะให้คนสองคนเนี่ย มาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันจ้องตากันแล้วอยู่ดีก็จะนึกเห็นแต่เขาแล้วก็รู้สึกรักเขาอย่างเงี้ยค่ะนะเวลานะคะต่อมาการ สัมผัสนะคะสัมผัสร่างกายเวลาเราได้เจอใครอะนะเหมือน สมมติไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือแม้กระทั่งสามีเรานะก็สัมผัสกันคุยกันดีๆมันก็จะมีความรู้สึก อบอุ่นไปอีกนะต่อมาการชื่นชมค่ะสิ่งนี้เลยค่ะการชื่นชมใครที่ติดเหมือนพี่นิดบ้างนะคะ พี่พยายามเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราจริงๆอ่ะใครที่มาสายกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลครูบาอาจารย์นะ เขาจะมาโปรแกรมจิตในเรื่องนี้โดยตรง แต่มันจะมีกลุ่มนึงที่อาจจะไม่เข้าใจเราเว้ย นะคะคุณก็ต้องยอมรับพี่ก็เข้าใจว่าวันนึงถ้าเรามาโปรแกรมจิต สมองตัวเองแบบนี้ มันต้องมีคนที่ไม่เข้าใจ แต่เราก็ไม่มีหน้าที่จะไปอธิบายให้เขามากมาย เพราะว่ามันเป็นคำสั่งจิตที่เราต้องการอะเพื่อสะท้อนไปให้ยังคนที่เขาอยากจะมาทำงานกับเราแบบเนี้ย อ่ะยกตัวอย่างเช่น พี่ต้องการมี เงินแสนเงินล้านนี้ใช่ไหมพี่โปรแกรมจิตให้ตัวเองมีสมองเงินล้านใช่ไหม กระจกมันก็สะท้อนไปหาคนที่เข้ามาดู ถ้าคุณอยากมีเงินล้านเหมือนเรา คุณต้องโปรแกรมจิตแบบนี้นะ แล้วคุณก็คิดบวกแบบนี้นะ แล้วก็ลงมือทำแล้วคุณจะได้มีอะไรแบบเนี้ย เหมือนตัวอย่างเช่นที่เราไปเรียนกับครูบาอาจารย์มาเนาะ เราอยากจะมีรายได้หลักล้านใช่ไหมล่ะ อยากจะสร้างตัวตนแล้วก็มีรายได้หลักล้าน เราก็ไปเรียนรู้ว่าเราควรเปลี่ยนพฤติกรรมเรายังไง คิดพูดยังไงถึงจะ ทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือมีกรณีที่เรามีคนมาติมาด่ามาว่าเรา เราจะควรจะทำยังไงให้เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ย การชื่นชมสำคัญมาก ยกตัวอย่างเช่น เหมือนที่แบ่งปันการโปรแกรมจิตเนี่ยนะ พิชิตความมั่งคั่งต่างๆที่เรามาแบ่งปันเนาะ หรือการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันก็เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งที่มันสะท้อนตัวคนขอพร แล้วมันก็สะท้อนไปยังคนที่ เขาอยากได้ด้วย ส่วนคนที่เขาไม่อยากได้ ส่วนคนที่เขาไม่เชื่อ เราก็ไม่สามารถ ไปบังคับใครได้ เราชมเขายกตัวอย่างเช่น เฮ้ย เรามีเพื่อน เก่งนะ เฮ้ย เพื่อนเราดีนะ ปกติเราเคยมีค่ะ เคยมีโมเมนต์นี้ไหมคะ เวลาที่เราจะชมคนเนี่ย แต่เราชมไม่เป็น เราเคยโกรธใครไหม ถ้าเราใช้ความโกรธ มันจะไม่เป็นการชมค่ะ พอเราโกรธเราก็จะไปนึกถึงข้อไม่ดีของเพื่อนละนะ เคยเป็นไหมเวลาโกรธอ่ะ ทั้งๆที่เรามีเพื่อน เพื่อนเราเนี่ยมันก็ดี ข้อดีของเขาก็มี แต่พอเราโกรธมาเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าเพื่อนอ่ะ มันไม่รักเราจริงหรอก อ่ะ เพื่อนมัน อย่างงู้น เพื่อนมันอย่างนี้ อ่ะ แต่หรือว่าแฟนก็ช่างค่ะ หรือแฟนก็ช่างนะคะ ต่อมานะคะ หาจุดเชื่อมโยงค่ะนะคะ หาจุดเชื่อมโยง อะไรนะที่มันจะทำให้เรามีจุดเชื่อมโยงกับคนคนนั้นได้ ตัวอย่างเช่น เรามีลูกค้าใช่ไหม เราก็ต้องรู้ว่า วันนี้เรามีปัญหาอะไรวะ คนส่วนมากก็คงจะมีปัญหาไม่แตกต่างกันกับเราหรอก อะไรประมาณนี้ เนี่ยแหละ จุดที่เราต้องแก้ปัญหาให้ตัวเองแล้วก็ผู้อื่น คือการใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะเพื่อนๆ เข้าช่วยคนอื่นค่ะ นะ อย่างตัวเราเองเรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเนาะ เพื่อปลดล็อกตัวเองแล้วก็ผู้อื่นเขาเรียนรู้ในเรื่องนี้ เพราะว่าเราจะมาเป็น นักสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นเราอยากเป็นแบบนั้นนะคะ ต่อมา การเลียนแบบท่าทางหรือแม้กระทั่งน้ำเสียง ปกติตัวเราเองอะ พวกคุณจะเห็นว่าพี่นี่เป็นคนพูดโผงผาง พูดเสียงดังมากเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพูดแบบจริงใจอาจจะแบบ พวกคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมพูด แล้วแต่เขาจะคิดว่าไง แต่ว่าเราก็จริงใจในการพูดแบ่งปันนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย นะเราเต็มใจที่จะมาให้อะไรอย่างเงี้ยนะอะไรอย่างเงี้ยนะ เราอาจจะ หนึ่งต่อมาค่ะ การเล่าความลับค่ะ การเล่าความลับในที่นี้ วันนี้เราจะไปปรึกษาคนคนหนึ่งอะ เราเล่าความลับให้เขาฟังแค่คนเดียว อย่าไปเล่าหลายคน อะให้รู้ว่าเนี่ย เรามีความลับอันนี้นะ เป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเฉพาะไม่ว่าแต่เอาพี่ว่าความลับเนี่ยมันสามารถไปใช้ทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ว่าเราต้องเอาความลับของเราเนี่ยไปเล่าให้คนหลายคน เอาแค่คนเดียวที่คุณว่าคุณไว้ใจเขา แล้วคุณก็ไปเล่าให้เขาฟังยกตัวอย่างเช่น สามีคุณอะไรเงี้ย เราอยู่ด้วยกันสองคนแล้วเล่าให้กันฟังเฮ้ยพี่เนี่ย ถ้าเราทำแบบนี้แบบนี้มันจะดีนะ พี่ตอนเนี้ยหนูกำลังสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะ หนูกำลังขายของ หนูกำลังสร้างแบรนด์อยู่นะพี่ พี่เป็นกำลังใจให้หนูได้ไหม หนูขออย่างเดียวว่าพี่ไม่ต้องบ่นไม่ต้องว่าหนูได้ไหมว่าหนูอะทำไม่ได้ว่าหนูไม่ทำอะไร เนี่ยหนูกำลังทำอยู่นะอะอะไรแบบเนี้ย เหมือนตัวพี่เองเนี่ยค่ะ เรากำลังพยายามสร้างตัวตนอยู่ทุกวันเนี้ยเราเพิ่งเริ่มทำด้วยความที่อย่างเช่นตัวเราอะเป็นคน คือเราทุกสิ่งทุกอย่าง มนุษย์คนเราเนี่ย อย่างตัวพี่เองอะแต่ละคนก็ช่าง เราผ่านจุดที่แบบว่า เราเคยนิสัยไม่ดีมาก่อนอะ แต่พอวันนี้เราจะมาทำให้ตัวเองเป็นคนที่นิสัยดีอะ แล้วมันก็ต้องเรียนรู้มันก็ต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ กว่ามันจะทำให้ตัวเองเป็นคนนิสัยดีได้เต็มตัว ลึกๆ มนุษย์เราเนี่ยเป็นคนดีทุกคนล่ะ แต่คือ ด้วยความโกรธอะ มันจะทำให้ตัวพี่นิดและผู้อื่นเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ไม่ดีได้ในแค่ไม่กี่วินาทีอะ สมมุติว่าพี่กำลังสร้างตัวตน มีใครมาติพี่นิดเดียวพี่โกรธงานพี่พังเลยอย่างเงี้ย ก็คือไม่เอาแล้วนะแบบบอกตัวเองว่าถ้าเราโกรธอะ เราไม่ทำแล้วนะ ถ้าหากว่าเราโกรธอะ เป้าหมายที่เราตั้งไว้ แม่เรารออยู่ ลูกเรารออยู่ มันจะไม่สำเร็จทำไมเราต้องคุยกับตัวเองเสมอว่า เวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับตัวเรา พี่จะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆเสมอว่า ให้ทุกคนคุยกับตัวเองค่ะ คุยตัวเองว่าไม่เอา ถ้าเราเป็นแบบนี้นะ เราจะไม่มีทางประสบความสำเร็จเลยนะ ถ้าเหมือนกัน เวลาเรามีปัญหาสุขภาพนี้ค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพ ถ้าเราไม่พักผ่อน ถ้าเราหักโหม เราต้องการเงินน่ะ แล้วผลสุดท้ายร่างกายเรามันพังไปยาวอ่ะเราก็ดูแลเขาไม่ทันแล้วอย่างเงี้ย พี่จะเห็นความสำคัญมากเลยค่ะ เรื่องของการแบบ ดูแลสุขภาพเพราะเราผ่านจุดนั้นมาแล้วอ่ะเมื่อกี้ก็ไปแบบไปนอนนิดนึงอ่ะนะด้วยความที่เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยแต่ลูกก็กวนก็ไม่ได้นอนจนเขานอนแล้วผลสุดท้ายเราก็ต้องตื่นมา นอนได้นิดเดียวนะคะ จริงๆอ่ะการที่เราจะสุขภาพดีเพื่อนๆนอกจากการออกกำลังกายการกิน อาหารที่มีประโยชน์การพักผ่อน ที่เพียงพอก็สำคัญต่อจิตใจเราแล้วก็ ร่างกายของเรามากๆเลยค่ะ นะคะ พอการพักผ่อนเพียงพอสวดมนต์นั่งสมาธิ มันก็ทำให้ จิตใต้สำนึกของเราอ่ะ มีความแข็งแกร่งสตรองอารมณ์ดี มองอะไรก็เป็นแง่ดีไปหมดนี่ข้อนี้คือสำคัญมากมองโลกในแง่ดีค่ะ มองโลกในแง่ดีพูดจาดีอารมณ์ดีแต่พอเวลาที่เราโกรธเราเคยเป็นมาก่อนเว้ย เราจะมองคนอื่นไม่ดีสักคนเลยนะคะถ้าหากว่าเพื่อนๆอ่ะกำลังอยู่ในโมเมนต์ที่กำลังโกรธใครหรือแค้นใครอยู่อย่างเงี้ยค่ะ พี่จะบอกเสมอว่าให้เราอ่ะ ตัดมันทิ้งไปให้ได้นะคะเหมือนให้อภัยตัวเองค่ะฉันให้เธออภัยเธอนะขอโทษตัวเองขอโทษนะฉันไม่โกรธใครแล้วฉันไม่เกลียดใครแล้ว แค่นี้อ่ะคุณก็จะรู้สึกดีกับตัวเองฉันรักเธอนะ และฉันก็รักผู้อื่นด้วยแล้วเราพยายามมองหาข้อดีว่าเพื่อนพี่น้องญาติของเราหรือคนที่เรากำลังสร้างความสัมพันธ์กับเขาแม้กระทั่งเพื่อนๆในช่อง YouTube หรือแม้กระทั่งลูกค้าเรา นะคะ ให้เรารู้สึกว่า เขามีจุดดีแค่ตรงไหน เขามีคนเรามันมีข้อดีข้อเสีย แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าสอนเราเสมอว่านะคะพี่ได้คีย์นี้จากคนที่เคยไปเรียนรู้นะ เราไม่สามารถพี่ชอบคำนี้มากมันขึ้นหัวใจพี่เลย แต่ก่อนพี่เคยบี้ตะบันอยากจะให้เขาเปลี่ยนอยากให้เขาเปลี่ยนค่ะ เราเปลี่ยนเขาไม่ได้เลย เราก็เลยว่าต่อไปนี้นะเราทำคลิปเราจะพูดเสมอว่า เราไม่บังคับใครเปลี่ยน นิสัยนะอ่ะ แต่ว่าถ้าใครเปลี่ยนคุณล่ะจะมีความสุขคุณจะสบายใจคุณจะเป็นคนหนึ่งที่จริงใจต่อผู้อื่นผู้อื่นก็รู้ว่าคุณจริงใจ ถ้าการที่เราอะ อารมณ์ดีคิดบวกพูดบวกอะ ถึงแม้ว่ามันมีแค่คนไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่รักชอบเรามันก็ยังดี กว่าที่เราจะไปแบบ คบผู้ใดสเปซสปะแม่พี่น้อง อ่ะแต่ผลสุดท้ายเราก็ไว้ใจเขาไม่ได้สมมติว่าคุณเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังแต่ผลสุดท้ายเขาเก็บความลับไม่ได้เขาเอาไปเล่าต่อแบบนี้ก็ไม่ดีเพราะเป็นคนนั้นมาก่อนนะคะเราก็เลยว่าไม่เอาแล้วนะเราจะไม่เป็นคนที่เขาเล่าความลับมาให้เราฟังแล้วเราอ่ะก็เป็นคนที่เอาไปเล่าต่อ หลายบ้านแบบเนี้ยไม่ทำแล้วนะก็คือจะหยุดทำเลยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะคะ อย่าตัดสินเขาถึงแม้ว่า ตอนเนี้ย ก็เคยเป็นเหมือนกันนะ เคยตัดสินคนเหมือนกันนะว่า เฮ้ยแบบเนี้ย เหมือนเราอ่ะก็ไม่ว่าเขาดีหรือไม่ดีแต่เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมวะ ครูบาอาจารย์เราก็สอนเหมือนกันนะว่าการที่เราจะเลือกคบคนอ่ะ ให้ คบคนที่แบบ คนดีจริงๆอ่ะ แต่ว่าแม่งในโลกนี้อ่ะกว่าเราจะเจอคนที่นิสัยดีๆจริงๆอ่ะมันก็ใช้เวลาเหมือนกันนะเว้ย มันก็มีนะคนที่เขานิสัยดีจริงๆอ่ะนะ คืออย่าตัดสินเขาโดยที่ว่าวันเนี้ยตัวอย่างเช่นคุณมาตัดสินพี่เนี้ย ว่าเฮ้ยพี่เป็นคนไม่ดีหลอกคนอื่นทั้งที่พี่ไม่เคยทำอะไรให้ใครเลย พี่ไม่เคยไปหลอกใครนะเชื่อไหม เกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยนะเป็นคนดีตลอดอยู่ในศีลในธรรมค่ะนะแต่มีอย่างนึงที่เราเคยเป็นค่ะเราเคยโกรธเคยแค้นคนอื่นมาก่อนนะคะ เคยแบบพูดแล้วไม่ทำมาก่อนนะแต่ไม่เคยเป็นคนที่แบบ ไม่ดีไปหลอกเงินชาวบ้านเข้ามาแล้วเอาไปทำในทางที่ผิดเงี้ยไม่เคยเลยค่ะมีเป็นคนจริงใจซื่อสัตย์มากๆเลยนะคะ เคยมีค่ะที่บอกว่าจะทำอันนี้แล้วเราทำไม่ได้ก็ไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะนะยอมรับเลยนะคะจุดนี้นะคะ เมื่อเรายอมรับจุดที่เรา เสียเราจะสามารถพัฒนาตัวเองอะ ให้ดีขึ้นกว่าเดิม แต่ถ้าหากว่าเราไม่ยอมรับ จุดที่เราอะเฮ้ยเรามีตรงไหนที่เราต้องแก้เพื่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่น เราก็ต้องแก้นะคะอะไรประมาณนี้ค่ะก็หวังว่านะ10ข้อนี้เพื่อนๆจะเข้าใจอย่างน้อยอาจจะเป็นการแบบ จริงๆแล้วพี่จะพูดตามสเต็ปเหมือนน้องเขาไม่เป็นหรอกแต่จะให้พูดตามแนวทางตัวเองอ่ะพี่นิดพูดเป็น อ่ะ สรุปนะคะก็คือว่ายิ้มค่ะ ยิ้มก่อนเลยค่ะก่อนที่จะทำคลิปก็ยิ้มหรือเจอใครก็ยิ้มค่ะ หรือลูกค้าเข้าหน้าร้านทำไมเราถึงเป็นคนที่อย่างพี่ค้าขายอะไรก็ช่างแม้กระทั่งเคยทำงานประจำด้านการบริการมาก่อนนะคะพี่เป็นคนหนึ่งนะพี่ลองสังเกตนิสัยเก่าๆเองว่าเราเป็นคนที่อัธยาศัยดีต่อผู้อื่นเรายิ้มไปก่อนเราทักทายคนอื่นเสมอมันก็เลยกลายเป็นว่า ลูกค้าอยากจะเข้าร้านเราเข้าแล้วเข้าอีกยกตัวอย่างเช่นขายสังขยาใช่ไหมที่ไม่ใช้เทคนิคในการทำงานด้านการบริการลูกค้าเข้าร้านสวัสดีค่ะพี่กินอะไรไหมพี่พี่วันนี้ไม่กินเขาบอกพี่เขาเดินผ่านหน้าร้านเราอย่างเงี้ยคนนี้ไม่กินนะอ่ะไม่ซื้อนะไม่เป็นไรพี่หนูไม่ซีเรียสนะแต่พี่ก็คือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหนูได้นะอะไรแบบเนี้ยนะเราก็พยายามจะพูดกับเขาว่าเราไม่ได้ซีเรียสกับลูกค้าว่าวันนี้จะซื้อหรือไม่ซื้ออะไรแบบเนี้ยแต่เราต้องการแค่แบบความจริงใจแล้วก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่นะ โอ้ย เอาจุดที่ไม่ดีของคนอื่นอะไปเล่า ให้คนอื่นคนนี้ต่อต่อต่อไป มันจะเป็นการที่แบบ มันมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากเข้าใกล้คนนี้เลยอะเขาทำไมอะเอาความลับของเราอะไปพูดให้คนอื่นฟัง อย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ เราต้องเป็นคนที่จริงใจอะต่อตัวเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะ รักตัวเองก็ต้องรักคนอื่นเป็นค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเราพูด ด้วยอารมณ์อะ เราหรือว่าเราไปตัดสินคนอื่นว่าเฮ้ยเขาหลอกคนอื่นนะเขาไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะ ทั้งๆที่เขาตั้งใจที่สมมติว่าวันนี้คุณไปติดตามครูบาอาจารย์มาสายกฎแรงดูกฎจักรวาลอะคุณยังไม่ทันจะฟัง ใครเขาจบหรือวันนี้เขามาแบ่งปัน เกี่ยวกับเรื่องคำอธิษฐานจิตอย่างเงี้ย คุณยังไม่ได้เรียนรู้จากพินิจมากพอหรือคนอื่นมากพอเลย คุณก็ไปตัดสินแล้วว่าเขาหลอกเขาทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ดีอะนี่แหละเขาเรียกว่า เราอะต้อง เรียนรู้แก่นในของคนคนนั้นด้วยว่า เจตนาของเขาที่เขามาทำเนี่ย เพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะ เขาทำเพื่อคุณนะ เขาไม่ได้ทำเพื่อตัวเองคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วเพื่อนๆก็จะได้มีความสุขกันในการที่เราจะไปติดตามใครก็ช่าง บางทีแต่ละช่องทางในการทำ YouTube สังเกตนะเขามีคอนเทนต์ของเขาที่แตกต่าง มันคนละอย่างกัน อย่างเงี้ย สรุปเลยว่าเราจะไม่ รักเรารักความโกรธความโลภความหลงความอยากอะได้ ยิ่งดีค่ะ นะชีวิตจะมีความสุข ยิ้มให้คนอื่นทักทายจริงใจซื่อสัตย์นะยังไงชีวิตเราก็จะดีขึ้นกว่านี้แน่นอนนะคะ จะมีคนรักเรามากขึ้นนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมสวดคาถามหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านเราเองนะทุกคนที่เราจะทำคลิปทำแล้วล่ะไปแล้ว